สวัสดีค่ะ บีค่ะ ค่ะวันนี้บีก็ติดรถมาริโอมานะคะ มาริโอเพิ่งเข้างานไปแล้ว แต่ของบีเหลืออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ บีก็จะเริ่มงาน ก็เลยว่างค่ะ ก็เลยมานั่ง อืมอัดคลิปเล่นๆนะคะ มาแชร์ ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะ หรือเรื่อง Child support นะคะ ใครก็ตามนะคะ ผู้หญิงไทยคนไหนตอนนี้นะคะ ที่มี relationship กับฝรั่งนะคะ หรือกำลัง จะแต่งงานกับฝรั่ง ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ถ้าแฟนของคุณเนี่ยเพิ่งเลิกกับเมียหรือว่ามีลูกแล้วก็มีลูกติดด้วย ให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่าเขาจะต้องมีภาระอะไรบ้าง คือเขาก็จะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้เมียนะคะ หรือไม่เขาก็จะต้อง เอ่อแบ่งสินสมรสนะคะ คือว่าหารสอง ก็คือให้เมียเขาไป อยู่ที่ว่าเขาจะตกลงกันได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเขาตกลงกันไม่ได้เขาก็ต้องไปขึ้นศาลครอบครัวกันนะคะ ก่อนหย่า ส่วนมากเขาก็จะตกลงกันได้นะคะ เพราะว่าถ้าเขาขึ้นศาลเนี่ยเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายที่แพงมาก เพราะว่าจะต้องจ้างทนาย ค่าทนายที่นี่จะเป็นอะไรที่แพงมากๆเลยนะคะ ข้อตกลงบางข้อตกลงเนี่ยอยู่ที่ว่า ข้อตกลงบางข้อตกลงเนี่ย ก็ ส่วนมากก็จะมีเรื่องลูกเข้ามาด้วย อย่างสมมุติว่าถ้าแฟนของคุณเนี่ยมีลูกติด สองถึงสาม คนเนี่ยนะคะ เอ่อ ค่าเทอมลูก เขาก็จะมีแบบว่าก่อนที่จะหย่าเขาก็จะมีเขียนรายละเอียดใช่ไหมคะว่าใครจะเป็นคนจ่าย อาจจะเป็น พ่อกับแม่คนละครึ่ง หรือว่าพ่อต้องจ่ายอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะตกลงหรือเปล่า ถ้าลูกเรียนโรงเรียนรัฐบาลมันก็โอเคใช่ไหมคะ แต่ถ้าลูกเรียนโรงเรียนเอกชนเนี่ยโอ้โห เอกชนที่นี่แพงมากๆเลยนะคะ ยิ่งขนาดว่าถ้าต้องจ่ายคนละครึ่งกับกับเมียเนี่ยก็ยังก็ยังแพงนะคะ แต่ว่ามันเป็นข้อตกลงที่เขาสองคนจะตกลงกันว่าใครจะจ่ายอะไรยังไงนะคะ และค่าเลี้ยงดูลูกนะคะ เขาจะคิดตามรายได้ต่อปีของผู้ชายนะคะ รายได้ต่อปี คุณมีรายได้เท่าไหร่แล้วรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะส่ง จดหมายนะคะ จดหมายมาให้ว่าคุณจะต้องจ่ายค่า child support เท่าไหร่ คุณจะจ่ายที่ต่ออาทิตย์หรือต่อเดือน มันก็แล้วแต่เราเลือกนะคะว่าเราสะดวกที่จะจ่ายแบบไหน รายได้ต่อปีที่เขาคิดเนี่ยคือ ยังไม่หัก tax นะคะหลังยังไม่หัก tax ที่เขาคิด อย่างแฟนของคุณเนี่ยมีรายได้ต่อปีแสนหนึ่งขึ้นไปเนี่ย วีคิดว่า ค่าเลี้ยงดูลูกเนี่ยจะต้องจ่ายต่ออาทิตย์เนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ดอลนะคะ ถ้ามีรายได้ต่อแสนหนึ่งขึ้นไป อย่างมีสมมุตินะคะว่าถ้าสมมุติว่าแฟนของคุณเนี่ย มีรายได้ต่ออาทิตย์นะคะ พันห้าร้อยถึง พันหกร้อย ดอลนะคะ แต่ว่าหักหลังจากหัก tax แล้วก็จะเหลือประมาณ พันสามร้อย ดอลนะคะ พันสามร้อย ดอลเนี่ย คุณน่ะจะต้องจ่าย ค่า child support ต่ออาทิตย์นะคะ สี่ร้อย ดอล เท่ากับว่าเขาจะเขาจะเหลือเงิน เก้าร้อย ดอลต่ออาทิตย์ใช่ไหมคะ ไหนจะค่าบ้าน ค่าบ้านล่ะคะ ค่าบ้านที่เขาเช่าอยู่หรือค่าบ้านที่เขาติดแบงก์อยู่อาตีเป็นเงิน สามร้อยห้าสิบ เก้าร้อยลบสามร้อยห้าสิบ ก็จะเหลือเงินแค่ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ นี่ยังไม่รวมหักค่าน้ำมันรถนะคะ ค่าน้ำมันรถมาทำงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ดอล แล้วก็ค่าอ่า ค่าต้องซื้อ อาหารกินอยู่ต่ออาทิตย์เนี่ย แล้วไหนจะต้องจ่ายค่าประกันรถ ค่าบิลน้ำบิลไฟ ค่านู่นค่านี่ มันเยอะมากๆเลยนะคะ มัน มันจะเหลือเท่าไหร่ คุณคิดดูนะคะ แล้ว เนี่ยค่ะ ผู้ชายฝรั่งบางคนเขาถึงประหยัด แต่ว่าผู้หญิงไทยบางคนมองการที่ผู้ชายประหยัดกลายกลายเป็นคนขี้เหนียวไป ประหยัดกับขี้เหนียวไม่เหมือนกันนะคะ ประหยัดนี่เขาก็จะเหมือนกับว่าเขาจะเก็บหอมรอมริบ เขาจะใช้จ่ายอะไรที่จำเป็น แต่ว่าคนขี้เหนียวเนี่ยก็คือเขาจะไม่ให้เงินของเขาอะกระดิกออกไปไหนได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ดูเอานะคะว่าผู้ชายคนไหนที่เขาขี้เหนียวหรือว่าไปเขาประหยัดมันมีสองกรณีนะคะ ค่ะแล้วที่ที่ออสเตรเลียนะคะ ผู้ชายทุกคนนะคะ ถ้ามีรายได้เนี่ยเขาจะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะ ไม่จ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่แรงมาก อย่างสมมุติว่าถ้าผู้ชายเขาไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ย ทางรัฐบาลหรือทาง government เขาก็จะ รู้เลยค่ะว่าผู้ชายเนี่ยทำงานที่ไหน เขาก็จะติดต่อกับทางบริษัทมาเลยนะคะ ว่าจะต้อง ให้ให้ทางบริษัทเนี่ยเวลาจ่ายเงินเดือนเนี่ยจะต้องหักค่า child support เข้าบัญชีนี้ก่อนก่อนที่จะผู้ชายคนนี้จะได้รับเงินเดือน ซึ่งมันเป็นอะไรที่เข้มงวดมากๆเลย ทุกคนทุกคนต้องทำตามนะคะ แต่บางคนนะคะ ผู้ชายบางคนเขาก็ไม่อยากจ่ายค่า child support เขาก็จะมีวิธีเลี่ยงของเขานะคะ คือเขาจะไม่ทำงานเกี่ยวกับ ถูกต้องอะค่ะเขาจะไม่จ่าย tax เขาจะเลี่ยงไปทำงานที่แบบว่ารับ cash ที่รับเงินสดแล้วจะทำให้ รัฐบาลคิดว่าเขาไม่มีรายได้อะไรเข้ามา เขาก็เลยไม่จ่ายค่า child support ผู้ชายแบบนี้ไม่ดีนะคะ มันแย่เป็นผู้ชายที่แย่มากๆนะคะ เพราะว่า ลูกขนาดลูกก็ยังไม่อยากที่จะจ่ายเลย อย่างนี้ไม่ดีนะคะ ไม่ควรที่จะเอามาทำเป็นแฟนเลยนะคะ ไม่ควรที่จะเอามาแต่งงานด้วยเลยนะคะ ผู้ชายแบบนี้ ค่ะการเลี้ยงดูบุตร การเลี้ยงดูบุตรนะคะ ฝรั่งเนี่ยก็จะต้อง ก็จะต้องจ่ายเงินให้ลูกเนี่ยไปจนกว่าลูกจะอายุครบ สิบแปด ปีนะคะ พอหลังจากนั้นพอหลังจากครบ สิบแปด ปีไปแล้วก็ไม่ต้องจ่าย อย่างถ้ามีลูก สาม คนเนี่ย คนโต คนโต สิบ สิบแปด คนเล็ก สิบห้า คนกลาง สิบห้า คนเล็ก สิบสอง ก็คือว่าคนโตนี่ก็ถ้าหมด สิบแปด ปีไปแล้วก็ไม่ต้องนับนะคะ ก็จะเหลือแค่ สอง คน แล้วก็เขาก็จะดูจากฐานเงินเดือนนะคะของของของผู้ชายนะคะว่ารายได้ต่อปีเท่าไหร่ และอาจจะดูฐานเงินเดือนของแม่ด้วยนะคะ ว่าถ้าแม่ทำงานเนี่ย ถ้าแม่ทำงานด้วยเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องจ่ายมากก็ได้ แต่ว่าถ้าแม่มีรายได้น้อย ถ้าแม่ทำงานทำงานแล้ว แต่ว่ารายได้ของแม่ก็ยังน้อยอยู่ผู้ชายนี้ก็ยังจะต้องจ่ายเยอะอยู่นะคะ ค่ะแล้วทุกๆปีนะคะ ก็จะมีจดหมายจาก government นะคะ ส่งมาว่าจะต้องการให้เราเนี่ยที่จะต้องจ่าย child support เท่าไหร่อะไรยังไง ทุกปีนะคะ เห็นไหมคะว่ากฎหมายของเมืองนอกกับเมืองไทยต่างกันยังไง ส่วนมากเมืองไทยนี่ผู้ชายผู้ชายคนไทยนี่ส่วนมากมีเห็นที่เห็นเห็นนะคะ ก็ไม่ค่อยมีใครจ่ายค่า child support จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างก็ไม่มีปัญหา ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร แต่ถ้าที่นี่นะคะ ถ้าไม่จ่ายเนี่ยจะต้องเป็นปัญหาใหญ่โตมากเลยค่ะ ค่ะถ้าคุณมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ในกรณีที่ผู้ชายเขาสปอนเซอร์คุณมาที่นี่แล้ว ให้คุณพึงให้คุณคิดไว้เลยนะคะว่าส่วนมากผู้ชายบางคนนะคะเขาไม่ได้มีเงินก้อนที่จะสปอนเซอร์คุณมาหรอกเอ่อเพราะว่าเงินเดี๋ยวนี้นะคะ ค่าวีซ่าแต่งงานออสเตรเลียเนี่ยมันแพงมากๆเลยนะคะ มันตกอยู่ที่เกือบ เจ็ดพัน ดอลลาร์แล้วนะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะใช้บัตรเครดิตรูดบัตรเครดิตมา แล้วก็ก็มาเป็นหนี้ภายหลัง ซึ่งเวลาคุณมาทำงานคุณซึ่งเวลาคุณมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยเผลอๆคุณก็ต้องมาช่วยเขาทำงานใช้เงินก้อนนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ มันมีมันมีมันส่วนมากนะคะ นี่พูดถึงเนี่ยนี่ส่วนมากนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะที่เป็นแบบนี้ แล้วก็ถ้าคุณมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกเลือกว่าคุณน่ะจะเปิดบัญชีร่วมกับแฟนของคุณ หรือว่าจะเปิดบัญชีแยกกับแฟนของคุณ เพราะว่าส่วนมากนะคะ ฝรั่งเขาก็จะถามนะคะว่าเธอต้องการจะเปิดบัญชีร่วมกับฉันไหมหรือว่าเธอต้องการจะเปิดแยก แล้วแต่คุณนะคะ เพราะว่าถ้าคุณคิดว่าผู้ชายคนนี้สามีของคุณเนี่ยหนี้เยอะรายจ่ายเยอะคุณคุณไม่ต้องการที่จะแชร์ แชร์บัญชีร่วมกับเขา สู้ฉันทำงานคนเดียว แล้วก็เอาเงินเข้าบัญชีของฉันคนเดียวดีกว่า คุณก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าเวลาที่เงินเดือนเข้ามาแล้วเนี่ยบีก็ขอแนะนำว่ายังไงคุณก็อย่าลืมถาม ถามผู้ชายนะคะ ถามสามีของคุณว่า เอ่อช่วยเธอต้องการให้ฉันช่วยแชร์บิลช่วยจ่ายนู่นจ่ายนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่เราถามเนี่ยมันมันดีกับเรานะคะ ดีกว่าที่จะให้เขามาโกรธว่าคุณไม่ช่วยอะไรเขาเลย คุณเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเราเสนอเนี่ย บางครั้งนะคะ ผู้ชายเขาก็จะเขาก็จะบอกเองอะค่ะว่าถ้าเขาไม่อยากให้ให้เราช่วยเขาก็จะพูดเองอะค่ะบอกว่าไม่เป็นไรเธอเก็บเงินไว้เถอะเดี๋ยวฉันจ่ายเองอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันก็มีมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ มันเป็นแค่ส่วนน้อย แต่ส่วนมากเนี่ยเขาก็ต้องการให้เราเนี่ย พอเราได้งานทำแล้วเขาก็ต้องการให้เราช่วยจ่ายนู่นจ่ายนี่บ้าง เพราะว่าภาระของเขาก็เยอะแล้ว ก็บีก็อยากให้ให้ข้อคิดนะคะว่าถ้าถ้าการที่เราเป็นเป็นเมียเขาแล้วเรามาอยู่นี่แล้ว ก็ ช่วยเหลือกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็เป็นอะไรที่ ถ้าเราช่วยได้เราก็ต้องช่วยนะคะ การดูแล take care ของของฝรั่งเนี่ยที่นี่นะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมาก ๆ เลย มันจะเปรียบเทียบกับผู้ชายไทยไม่ได้เลย เพราะผู้ชายไทย จะไม่ค่อยมี feeling แบบว่า รักเมียรัก รักรักเมียค่ะ แบบว่าฝรั่งที่นี่เขาจะเป็นอะไรที่แบบว่า แคร์ค่ะแคร์ แคร์ feeling ของผู้หญิงอะค่ะ ฝรั่งนะคะ ถ้าเขารักเราหมดใจเนี่ยเขาก็จะเขามีอะไรเขาก็จะให้เราหมดนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปทำ กริยาท่าทางขี้เหนียวใส่เขาหรือไม่ก็เห็นแก่ตัวใส่เขานะคะ ทางที่ดีเนี่ยควรที่จะที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีกว่านะคะ ค่ะคลิปนี้บีก็ขอจบ การพูดคุยแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะที่ ที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องการเลี้ยงดูบุตร ค่าเลี้ยงดูบุตร หรือเรื่องเรื่อง child support หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย